ทดลองปลูกต้นอ่อนทานตะวันครั้งทำยังไงให้เมล็ด
แรก
หนึ่งกิโลได้ต้นอ่อนถึง สิบเอ็ด กิโลโดยที่ยังไม่มีชั้นวางยังไม่มีห้องมืดแรกเลยเราต้องมาแช่เมล็ดทานตะวันกันก่อน
โล อย่าง
โดยเมย์จะใส่เมล็ดทานตะวันเข้าไปในถุงตะข่ายสามารถกดให้เมล็ดทานตะวันจมน้ำได้ทุกเมล็ดจากนั้นก็นำไปแช่น้ำแล้วเอาของหนักๆมาทับไว้
ค่ะ เพื่อสามารถ หลัง
หลังจากแช่น้ำไว้
ไว้
หก ชั่วโมงเมล็ดจะยังไม่งอกนะคะ แต่จะอิ่มน้ำมากๆ เอาขึ้นจากน้ำแล้วสะเด็ดน้ำให้หมดนั้นหาผ้ามาห่อไว้เพื่อบ่มเมล็ดให้งอกผ้าให้มิดเลยนะคะ
หลังจาก ปิด
แล้วก็ครอบด้วยกะละมังอีกทีนึงแรกเนี่ยให้เพื่อนๆบ่มไว้ก่อน
ขั้น
สิบสอง ชั่วโมงแล้วเปิดดูว่าเริ่มมีรากงอกออกมาหรือยังยังให้บ่มต่อเมียวเบ็ดเสร็จบ่มไป
ว่า ถ้า ขอบ
สิบห้า ชั่วโมงเลยค่ะ ได้เขี้ยวเล็กๆขาวๆแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้จากนั้นเอาดินเพาะมาใส่ถาดเกลี่ยให้เรียบ
หลัง
โรยเมล็ดทานตะวันลงไปให้ทั่วๆเลยทับกันก็พยายามเกลี่ยๆอย่าให้เขาทับกันมากนะคะ
ถ้าเมล็ด
หลังจากนั้นก็หาอะไรมากดให้จมลงไปสักครึ่งเมล็ดแล้วรดน้ำรดน้ำเสร็จก็ให้เก็บโดยการเอาถาดมาซ้อนกัน
หลัง พอ
แต่ในระหว่างถาดเนี่ยให้หาพลาสติกอะไรก็ได้มาคลุมไว้แล้วค่อยซ้อนถาดขึ้นไปนะคะ
แต่
พอซ้อนกันครบทั้งหกชั้น ที่ด้านบนให้หาอะไรหนักๆมาทับไว้ก่อนเช้าวันถัดมาก็ค่อยเปิดรดน้ำถึงวันนี้ก็เข้าวันที่สามแล้วค่ะเช้ารดน้ำรอบหนึ่งแล้วก็ซ้อนถาดกลับเข้าไปที่เดิม
ที่ และ พอมา ค่ะ
แล้วตอนเย็นก็เปิดรดอีกรอบหนึ่งแล้วก็ซ้อนถาดกลับเข้าไปที่เดิมนี้เหมือนวันก่อนหน้าเลยพอมาถึงวันที่สี่ก็เปิดรดน้ำเช้าเย็นเหมือนเดิมนี้เวลาเก็บก็ให้ซ้อนถาดเหมือนเดิมพลาสติกที่กั้นระหว่างถาดเอาออกได้แล้วและเมื่อถึงวันที่เปิดรดน้ำเช้าเย็นแต่วันนี้ไม่ต้องซ้อนถาดแล้วนะกระจายได้เลยต้องครอบถาดไว้ในวันที่หกรดน้ำเช้าเย็นเหมือนเดิมหาอิฐบล็อกมาวางด้านข้างคลุมด้วยสแลนกรองแสง
ทำแบบ ค่ะ วัน แต่เดิม ค่ะ ห้า แต่ และค่ะ แล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ในวันที่เจ็ดรดน้ำเช้าเย็นเหมือนเดิมแต่ไม่คลุมสแลนแล้วค่ะ เปิดรับแสงไปเลยอ่อนทานตะวันสีจะค่อยๆเขียว
ต้น
และถ้ารู้สึกว่าสีสวยโอเคแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เลยค่ะ
ขึ้น